เข้าประเด็นเลยได้ไหม
เข้าประเด็นขออนุญาตเข้าประเด็น
หลายคน
ประเด็นก็
เลย
เพลงใหม่ออกแล้วครับวันนี้รู้จักกู featuring น้องสรันครับ
อ่า
ติดตามด้วย
อ่ะ
เอาเรื่องล่าสุดที่ฮอตฮอตของเราตอนนี้กับพลอย
เอาเลยอ่ะกับพลอยอ่ะกับพี่พลอยกับพี่พลอยอะไรยังไง
พี่พลอยครับ
เฌอมาลย์ยังไงคะ
คะเคลียร์ชัดๆตรงนี้เลย
เคลียร์ว่าอะไรครับ
สรุปความสัมพันธ์อะไรยังไงหลายคนจับตาว่าเอ๊ะคู่เรานี่ซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่าอะไร
จริงๆแล้วเรารู้จักกันนานมากครับจริงๆซีเลยแต่ว่าไม่ปกติคนที่ซีผมจะ ไม่ค่อยได้ลง story ลง Instagram อะไรเท่าไหร่ยังซี้กันมากแล้วก็ รู้จักกันนานแล้วแล้วช่วงนี้ก็เหมือนได้เจอบ่อยแล้วก็พี่พกด้วย
อ่า
เหมือนกับศาลาคนโสดอะไรประมาณนี้ ก็ได้เจอกันบ่อยๆครับ
อ่า
ไม่ได้มีอะไร
ยืนยันสถานะก็คือเป็นพี่น้องกัน
ครับผม
พอเห็นข่าวออกมาว่าเราจับคู่จริงๆได้มีโอกาสคุยกับพี่พลอยไหมคะว่าเอ้ยเราโดนจับคู่กันแล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็คุยครับก็ ก็น่ารักดีก็แล้วก็ พี่พกด้วย
อ่า
ก็เป็นอะไรที่แบบเข้าใจ situation อยู่ด้วยกันบ่อยเจอกันบ่อย
อ่า
ก็พี่พกก็บอกเลยว่าจริงๆก็เป็นผมเองกับเขา
แต่หลังๆเขาก็สังเกตว่าแบบตัวติดกับพลอยมาก
ใช่ครับไปไหนมาไหนด้วยกัน
ใช่ครับ จริงๆแล้วเพื่อนกลุ่มพี่พลอยเนี่ยกับผมเนี่ยคือกลุ่มเดียวกันเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนเขาก็ได้ออกมา
อ่า
hang out บ่อยขึ้นผมก็ได้มา hang out บ่อยขึ้นก็เลยเหมือนกับได้ hang แล้วก็เจอกันบ่อยๆบ่อยๆ
เรียกว่าต่างคนต่างโสดก็เลยได้มาเที่ยวเยอะกันด้วยกันมากขึ้น
มากกว่าเมื่อก่อน อะไรประมาณนั้นครับ
แต่ว่าโอกาสพัฒนาก็คือ
เป็นสูตรไหมคะหรือยังไง
ยัง เป็นศูนย์ไหมคะหรือว่ายังไง
หรือว่ามีลุ้นอยู่
อันนี้ไม่ได้คิดไว้เลยครับ
อ่าพอโดนจับตาแบบนี้มันทำให้เราแบบเอ้ยระมัดระวังไหมหรือว่าก็ใช้ชีวิตปกติไปอะไร
แสดงว่า
เหมือนปกติเลยครับ
ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ไม่นะครับ
แล้วพลอยว่าไงบ้างคะกับเรื่องนี้พอได้คุยกันได้
เขาก็จริงๆเขาก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมจะ กระทบอะไรผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ concern เรื่องนั้น
เขาไม่คุยกันบ่อยไหมครับตั้งแต่พอตกเป็นข่าวมากขึ้นเลย
บ่อยนะครับจริงๆเจอกันบ่อยเลยช่วงนี้
อืม
ครับผม
แล้วคุยส่วนใหญ่ก็แบบคุยกันเรื่องข่าวไหมครับว่าตอนนี้ถูกจับตามองนะอะไรอย่างงี้ด้วยอะ
คุยนะครับก็ <laughs> สงสารมาลีสุด
อ่า สงสารมาลี
สงสารมาลีสุดไม่ได้เกี่ยวเลย
อ่า
อันนี้แซวเล่นครับแซวแล้วก็ที่คุยกับเพื่อนๆกัน
ก็เหมือนโดนจับเป็นคู่ๆไปเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็เข้าใจเพราะมันก็เหมือนมาเจอกันพี่พกก็โสดผมก็โสดอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจ
แสดงว่ากับพี่พลอยนี่ไม่มีโอกาสหวั่นไหวใช่ไหม
ผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว
อ่า
คือผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วผมปลื้มเขาอยู่แล้วครับ
แต่เขาหวั่นไหวกับเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่กล้าคิด
ตอนนี้สถานะหัวใจสเปคของเราอย่างพี่พลอยพอจะเข้า
จริงๆสเปค อ่า
พี่พลอยคือ ผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง
แล้วจริงๆตอนนี้หัวใจเรายังโสดอยู่ยังโสดอยู่ใช่ไหม 100%
โสดครับโสดครับโสดครับ
มีคนเข้ามาบ้างไหมคะโต้ง
จริงๆก็ พยายามคุยพยายามศึกษานะครับแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นก็อยากที่จะแบบ มีเวลาให้กับศึกษาเป็นเพื่อนกันดูแลกันเข้าใจกัน สตาร์ทด้วยความว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็ดี
แต่ยังไม่มีใครที่พิเศษถึงขั้นจะขยับขึ้นมาเป็นแบบ girlfriend อะไร
อันนี้ก็ต้องศึกษาไปเรื่อย
มีเข้ามาเยอะ
ตอนนี้
ๆไม่ได้
ไหมครับ
มีศึกษาตอนนี้มีศึกษาอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไง
รีบอะไร ก็ศึกษามาตลอดนะครับ จริงๆเราไม่ได้รีบครับศึกษานี่หมายถึงว่าเป็นเพื่อนกัน
อ่า
รู้จักนิสัยใจคอกันเราไม่มีอะไรว่าเฮ้ยจีบต้องเป็นแฟนนะฉันจะจีบเธออะไรอย่างเงี้ยมันเรารู้สึกว่ามันก็เป็นความคิดไอเดียที่ ไอเดียใหม่ในชีวิตผมกับการ มองเรื่องความรักก็ดีไปอีกแบบ
แสดงว่า ความรักครั้งใหม่ของโต้งก็น่าจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาก่อนแบบนี้ดีกว่า
ผมว่า ก็ดีน่ารักดีแฟร์ดี
อันนี้ต้องพิจารณาเยอะมากขึ้นไหมครับกับความรักครั้งใหม่ครับ
ผมว่าผู้หญิงก็ต้องพิจารณามากกันในตัวผมมากขึ้นนะฮะตัวผมน่าจะไม่ต้องพิจารณามาก
อ่ะ คือฝั่ง
ฝั่งเขา
แสดงว่าเราก็แอบกลัวว่าเอ้ยกลัวข่าวคืออะไรที่ออกมาที่อาจจะทำให้ผู้หญิงแบบ ยังไงกับเราหรือเปล่าอะไร
กลัวเราไม่มั่นใจในตัวเรา
ผมยังกลัวตัวเองเลยฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาน่าจะกลัวผมแซวเล่นครับแซวเล่น
แต่เรียกว่าคือถ้ามีความรักครั้งใหม่ก็คือไม่รีบแล้วใช่ไหมคะไม่รีบ
ไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบ
อ่า
จริงๆถามจริงตอนนี้อยากมีแฟนไหมคะ
อ่า
โอ้โหอยากมีแล้วครับคุกเข่าซะขนาดนั้น
อ่า
จริงๆผมอยากมีความรักอยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับ
อ่า
จริงๆก็เป็นอะไรที่เราเชื่อมั่นตรงนั้นอยู่แล้วเราเชื่อในความรักที่ดีเสมอ
แต่มันจะยากขึ้นไหมคะกับการเริ่มต้นใหม่
ยากอยู่แล้วครับยากอยู่แล้วการที่คนคนหนึ่งจะเจอคนที่แบบโอ้โห ไม่ง่ายเลยไม่ง่าย
แล้วจริงผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นยังไงเอ่ยถึงจะแบบว่าเอ้ยคนนี้แหละ
ผมว่าถ้าเป็นเพื่อนกันได้แล้ว มันรักด้วยความเป็นเพื่อนกันเข้าใจกัน ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งลึกทุกอย่างผมว่าพอเป็นเพื่อนกันได้ ทุกอย่างมันเป็นมิตรภาพที่ไม่ได้ expect ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องอะไรอะไรผมว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นพื้นฐานความรักที่ดี น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ช่วงนี้ไป hang out กับเพื่อนๆบ่อยๆเพื่อนมีแนะนำสาวๆให้เราแบบทำการศึกษาหรือรู้จักเขาไหมครับพี่
ไม่ค่อยครับผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องการแนะนำกันสักเท่าไหร่
เออ
เพราะว่าของพวกนี้มันแบบ chemical หรือ timing โอกาส destiny
ครับ
มันน่าจะมาเอง มันน่าจะมาเอง ไม่ค่อยให้ใครแนะนำหรือแนะนำให้ใครหลังๆก็มีให้โต้งแนะนำสาวให้หน่อยผมแบบ no ไม่เอา
อ๋อ ผมไม่เอา
ไม่แนะนำให้เจอกันเองดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ให้แบบ พลังงานโคจรมาเจอกัน
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ไป
มี
เห็นว่าไปเล่น
ร้องเพลง
โดนลูบเป้าไป
คอนเสิร์ต
ไปร้อง
แล้วโดนลูบ
แล้วโดนลูบ
เพลงโดน
เป้า
เป้า
โดน
โดนหลายคนเป็นห่วงว่าไอ้มันเป็นการคุกคาม
อ๋อ ครับ
sexual harassment ไหมอะไร
ศิลปินหรือเปล่า
จริงๆผมมันไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าผมลูบกลับเขาก็ต้องไม่ว่าผมด้วย
แบบ
<laughs> แล้วมันยังไงครับสถานการณ์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราหรือว่าเราไม่ได้ตกใจอะไรเลย
เหตุการณ์ในวันนั้นมันยังไง
ก็ตกใจครับตกใจก็แซวเข้าไปในคอนเสิร์ตแล้วผม คุณอย่าทำเงี้ยผมนะ คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ผมโสดนะครับ
อ่
เออ
ผ
า
มไม่ใช่คนก่อนแล้วนะ
อ่า
ผมก็แซวในคอนเสิร์ตก็ตลกตลกครับจริงๆเราอยู่ในคอนเสิร์ตเราอยู่ในเราเจอคนที่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้มาตลอดแต่ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมทำกลับคุณต้องห้ามว่ากัน
แต่จริงๆแต่จริงๆเราก็อยาก
แซวเลย แซวเลยแซวเลย จริงๆมันเจอมาตลอดครับในคอนเสิร์ตเจออย่างนี้มาตลอดเป็นเรื่องที่ปกติแต่ว่าไอจับอย่างนั้นไม่ได้ปกติ
อ่า
เออกำลังจะถามว่าแบบ
อ่า
แต่เจออะไรที่แบบดึงแขนแม้กระทั่งหาเรื่องมีเรื่อง มันอะไรที่ก็ต้องระมัดระวังจริงๆก็ มันก็อันตรายครับอันตรายหลายๆอย่าง
แล้วเรา แล้วพอผู้หญิงเป็นคนทำอะค่ะเรารู้สึกไงบ้างเราฐานะที่เป็นผู้ชาย
ต้องตักเตือนไหมหรือว่าอะไร
ผมรู้สึกว่าเพื่อนเขาอะทำมาเที่ยวด้วยกันอะเพื่อนอะต้องดูแลกันและกัน
อ่า
เพื่อนต้องดูแลกันเพราะว่าคนเมาก็คือคนเมา
อ่า
มาเที่ยวกันต้องดูแลคนข้างๆกันให้ดี
อ่า อย่างสิ่งที่บางคนแฟนๆอาจจะเป็นห่วงโต้งในมุมนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมแต่เขามองมาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นห่วงเราในฐานะศิลปินเนาะ
เออ
อืมเราก็เป็น entertainer
เรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่อง
จริงๆก็ต้อง
ด้วย
หลายๆอย่าง
ขอบคุณครับขอบคุณเพราะจริงๆก็สมมุติถ้าเปลี่ยนจากมือเป็นใช่เป็นแบบเป็นอาวุธหรือเป็นอะไรมันอันตรายจริงๆ
เป็นของแข็ง
อ๋อ
เพราะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณที่แฟนๆเป็นห่วงแล้วก็เหมือนเข้ามาปกป้องผม
อืม
ก็รู้สึก appreciate ครับมากๆก็ นั่นแหละฮะ ศิลปินเล่นคอนเสิร์ตในที่ ในคลับอะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้มากขึ้น
แต่หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยบางทีที่เจอเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ย
คุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วย
ผมก็เล่นมุกแบบ bad joke ของผมไป
ค่ะ
ก็แซวกลับแบบตลกร้ายของผม
อ่า
ก็หวังว่าเขาจะไม่โกรธผม
อ่า
อ่ะเมื่อกี้พูดว่าแบบถ้าตับกลับอย่าว่าเลยนะอันเนี้ยพูดให้เอาใหม่เดี๋ยวมันจะออกมาดูไม่ดีเราพูดเล่นใช่ไหมคะเมื่อกี้
อ๋อใช่พูดเล่นครับ
อ่าไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยขอจับกลับเดี๋ยวไปงานท้าทาย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณที่ปกป้อง
เออ
เพราะผมจะชอบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะหน้าตายมากคนจะไม่ค่อยรู้ผม
อ่า
ไม่รู้พูดเล่นพูดจริง
เล่นมุก เท่าไหร่พี่ขันก็บอกว่าต้องจำไว้นะมุกตลกหน้าตายเนี่ยเอาให้เล่นกับคนที่หน้าตาตลก
อ่า อ่า
มึงเล่นมุกพวกนี้ไม่ได้
อ่า
อ่ามันจะดูจริงจัง
แต่มันชอบอะฮะ
อ่า
อืม
โอเค
แล้วเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างครับพี่โต้ง
ดีขึ้นครับ
ที่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
ดีขึ้นตอนนี้ก็
ครับที่
ดีขึ้นมากก็หลังจากเดินทางบ่อย on tour บ่อย แล้วก็ชอบเล่นกีฬาพวก extreme สเก็ตบอร์ดล่าสุดก็ไปสโนว์บอร์ดก็น่าจะสะสมแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับก็สงกรานต์ เมษาเดี๋ยวเจอกันได้ทั่วประเทศครับกลับมารับงานเต็มที่
แล้วมันเดินได้คล่องกับปกติไหมครับ
คุณหมอไม่ได้สั่งห้ามเหรอคะว่าต้องระมัดระวังยังไงเพราะว่ามันก็หนักเหมือนกัน
คุณหมอก็สั่งห้ามครับแต่ผมบอกว่าบ้านผมต้องผ่อน
นะ
คุณหมอก็เข้าใจ
สั่งห้ามคือห้ามลดโผนหรือยังไงครับ
ห้ามเล่น
จริงๆเขา โอ้ห้ามแบบ มัน ตอนแรกคือเดินเดินไม่ได้เป็นอาทิตย์เลยครับเดินไม่ได้เลยจริงๆเขาก็ให้ห้ามแต่ว่านั่นแหละครับผมก็ใช้วิธีรู้สึกว่า ออกมาเดินให้มันร่างกายชินหาแบบ ผมก็รู้ว่าเอ๊ะ physical ผม
เหมือนกายภาพไปในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ร่างกายใครก็ต้องอาจจะต้องแอบหาวิธีเข้าใจร่างกายตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย
เราไป recheck บ้างไหมครับช่วงนี้กับคุณหมอหรือว่า
ก็เดี๋ยวที่หน้ามีมานัดกายภาพครับนี่ก็ต้องใส่ที่ล็อกไว้ตลอดเวลา
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับสุขภาพที่กลับมา
100% ครับต้องบอกร้อยไปก่อนว่าเพราะว่าใช่ร่างกายเราจะได้เชื่อมั่นในตัวเรา
อันนี้เราบอกเอง อ๋อโอเค
อ๋อแต่สงกรานต์นี่คือไหวใช่ไหมคะงานที่จ้างไว้
ไหวครับแน่นอนเจอกันทั่วประเทศเลยครับ
อืม
โอเคไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะอินเสิร์ตก่อนนะโต้งนะมองตรงกลางครับ
ครับผม